นายพิชิตชื่นบานพี่พี่น้องก็ทราบกันดีว่า เจอข้อหา ในการนำถุงขนม ที่มีเงินสดอยู่ในถุงหลังจากพบเจอเนี่ยมูลค่าสองล้าน สองล้านบาทเป็นเงินสดๆนะ เอาไปวางทิ้งไว้ และสุดท้ายศาลก็ ตัดสินแค่ ละเมิดอำนาจศาลทำการไม่บังไม่เหมาะสม ต่อสถานที่ที่เป็นศาลสถิตยุติธรรม แต่มันไปไม่ถึงกรณีการ เกี่ยวข้องกับ เรื่องการให้สินบนเจ้าพนักงาน ก็นี่คือเหตุผลที่คณะรัฐมนตรี โดยนายเศรษฐาทวีสิน และคนที่บงการสั่งการให้นำชื่อนายพิชิตชื่นบาน มาอยู่ใน คณะรัฐมนตรีชุดเศรษฐาหนึ่งทับหนึ่งเพราะคิดว่าการที่กฎหมายเขียนแบบคลุมเครือว่า คนที่จะดำรงตำแหน่งทางการเมืองยกเว้นกรณีความผิด ชั้นลหุโทษกรณีที่นายพิชิตชื่นบาน โดนหกเดือน คดีละเมิดอำนาจศาลนั้นตีความว่าเป็นคดีลหุโทษ หรือคดีที่เกี่ยวข้องกับความประมาทเนี่ย สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้แต่มันยังมีติ่งกรณีมาตราหนึ่งหกศูนย์วงเล็บห้าที่บอกว่า คนที่จะมีตำแหน่งใน คณะรัฐมนตรีหรือตำแหน่งทางการเมืองต้องไม่มีความ ด่างพร้อยหรือ ต้องไม่ทำชั่วพูดง่ายๆนะ ซึ่งพี่น้องคิดว่าการเอาถุงขนมไปลืมไว้ ที่ศาลนี่มันเจตนาชัดเจนไหมครับพี่น้อง คือมันมากกว่าเรื่องสินน้ำใจมูลค่าของเงินในถุงกระดาษนั้น มันเกินค่าของสินน้ำใจที่หลายหลายคนท้วงติงและตั้งคำถามว่ามันเข้าข่ายเงิน ทุจริตคอร์รัปชันเงินใต้โต๊ะหรือเปล่ากรณีนายพิชิตชื่นบานศาล ก็เลยตัดสินจำคุกนายพิชิตไม่รอลงอาญาพร้อมพวกอีก สองสาม ท่าน ที่เกี่ยวข้อง หกเดือน อันนี้คือตัวพิสูจน์ให้เห็นว่า คนที่จะเป็นรัฐมนตรี คนที่จะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการบริหารบ้านเมืองนั้น รัฐธรรมนูญ ปีหกสิบหรือปีที่ผ่านผ่านมา ได้กำหนดคุณสมบัติลึกและชัดเจนถึงขนาดว่าไม่สามารถที่ให้คนที่เคยจำคุก หรือมีมลทินด่างพร้อยหรือมีพฤติกรรมที่ส่อไปทางทุจริตคอร์รัปชัน มาทำหน้าที่ตรงนี้ซึ่งเราก็เห็นว่า ไอ้คน ไอ้กลุ่มคนที่ เราพูดมาแปดสิบกว่าวันร้อยกว่าวัน ว่าเป็นกลุ่มคนที่ไม่เคารพกฎหมาย บิดเบือนข้อกฎหมาย ทำลายกระบวนการยุติธรรมนั้น มันไม่คิดที่จะแคร์กฎหมายมันไม่เคยคิดที่จะแคร์สิ่งที่พี่น้องประชาชนตั้งความหวังถูกต้องไหมครับพี่น้อง ถ้ามันแคร์ในกฎหมายกำหนดชื่อของนายพิชิตชื่นบานคงไม่ถูกระบุอยู่ในคณะรัฐมนตรีชุดนี้และ ยื่นทูลเกล้าเพื่อให้ มีการลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้ ในคณะรัฐมนตรีชุดนี้กระบวนการแบบนี้ รัฐบาลแบบนี้ ไม่สนใจใยดี กับสิ่งที่กฎหมายเขียน ไม่สนใจใยดี แถมยังท้าทาย ด้วยการแต่งตั้งคนที่มีความอิหลักอิเหลือว่าจะเข้าข่ายผิดกฎหมายแบบไม่สนใจเขาไม่สนใจเพราะเขาคิดว่าวันนี้ อำนาจที่เขาจัดการผ่านระบบพรรคการเมืองผ่านระบบคณะรัฐมนตรีนั้น เขาสามารถจัดการได้อย่างเบ็ดเสร็จโดยไม่เห็นหัวพี่น้องประชาชนแม้แต่เพียงนิดเดียว อำนาจของประชาชน พูดถึงอำนาจของพี่น้อง ที่ลำพังจะปล่อยให้นักการเมือง แบบที่กำลังเป็นอยู่เนี่ย บริหารชาติบริหารแผ่นดิน โดยที่พี่น้องประชาชนไม่สนใจมีแค่พี่น้องตรงสะพานชมัยมรุเชษฐ์นี้ไม่สามารถจัดการนักการเมืองเร็วๆแบบนี้ถูกต้องไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่น้องตรงนี้ยืนหยัด สิ่งหนึ่งที่พี่น้องตรงนี้ มีความชัดเจนก็คือความมุ่งมั่นที่อยากจะรักษากระบวนการยุติธรรมอยากจะรักษาบ้านเมืองอยากจะรักษาประเทศชาติตรงนี้ให้อยู่คู่กับสังคมไทยโดยที่ต้องไม่มีนักการเมืองเร็วๆถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วการยืนหยัดของพวกเรา การปักหลักของพวกเรา ก็เป็นเสมือนตัวชี้วัดว่า ยังมีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่ง แม้จะไม่มากมายล่ะเอาก็พูดกันตรงๆเราไม่หลอกตัวเองอยู่แล้วว่าเรามีคนเรือนหมื่นเรือนแสน เราพูดความจริงว่าวันนี้เรามีคนนับหัวได้ แต่สิ่งที่เราพูดตรงนี้ สิ่งที่บอกว่านับหัวได้นั้นไอ้หัวตรงนี้แหละจะเป็นตัวยืนยันว่าสิ่งที่พูดเป็นสิ่งที่จริงและเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนถูกต้องไหมครับพี่น้อง เมื่อคืนผมพูดถึง สถาบันหลักของประเทศ ทำไมผมถึงพูดเรื่องสถาบันหลักของประเทศ เพราะเราไม่อยากให้สถาบันใดสถาบันหนึ่งของประเทศ ล่มสลาย ในวันเวลาที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่ถูกต้องไหมครับพี่น้อง เพราะเราไม่อยากให้การที่บอกว่า เมื่อมีคนรุ่นอื่นๆ ตามมานั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากที่มีที่ไม่มีเรา แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะยืนยันก็คือ เมื่อยังมีพวกเรา เมื่อยังมีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งที่บอกว่านับหัวได้ สามสถาบันหลักนี้ก็จะต้องดำรงอยู่ถูกต้องไหมครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องดำรงอยู่คู่ประเทศไทยโดยมีประชาชนแบบพวกเราช่วยกันค้ำจุนหนุนให้มันยังคงมีถูกต้องไหมครับความเป็นชาติ ความเป็นการเมือง ความเป็นสถาบันที่บอกว่านักการเมืองต้องคู่กับประชาชนนั้น ต้องเป็นสิ่งที่ประชาชนสามารถกำหนดและตรวจสอบได้ ถ้าลำพังเราบอกว่า เลือกตั้งแล้ว ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาล ถ้าลำพังเราบอกว่าเลือกตั้งแล้วเบื่อนักการเมืองมากมาย ที่แข่งแย่งชิงดี หวังตำแหน่งลาภยศสรรเสริญ คนเหล่านี้ก็จะทำแบบสิ่งที่เราจะไปจัดการกับนายพิชิตชื่นบานไงครับพี่น้อง ขนาดเราตรวจสอบ ขนาดเราพูด ขนาดมีสื่อมวลชนต่างๆมาท้วงติงว่า กรณีนายพิชิตชื่นบานเข้าข่ายขัดคุณสมบัติของคนที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือไม่ รัฐบาลชุดนี้โดยนายเศรษฐาทวีสินและ นักโทษชายทักษิณชินวัตรที่ให้คำปรึกษาบางส่วนนั้นยังตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีได้เลยถูกต้องไหมครับพี่น้องหลายคนทั้งสื่อมวลชนและนักวิชาการที่เกี่ยวข้องทางด้านกฎหมายหรือการบริหารราชการแผ่นดินตั้งข้อสังเกตนั้น เป็นบุคคลที่มีพฤติกรรมที่มันชัดเจนในเรื่องที่ไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ครับพี่น้องครับหลังจากเรานำหนังสือไปร้องทุกข์ ไปแจ้งกับกกต.ว่าให้ดำเนินการนำกรณี ของนายพิชิตนั้น ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยและสั่งการ อีก ชั้นหนึ่ง